สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับผม วันนี้นะครับมีกระบะเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ ข้างหน้าของเรานะครับเป็น Mitsubishi Triton นะครับ สองจุดห้า GLX นะครับผม รถปี สองพันเจ็ด เลยนะครับผม ราคาแค่แสนกลางๆนะครับ วันนี้จะรายงานสภาพให้ชมกันครับผม ใครที่หารถใช้งานนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ชมไปพร้อมๆกันนะครับ เครื่องดีเซลนะครับ สองจุดห้า นะครับผม กระจกไฟฟ้านะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบคันก่อนนะครับ รถคือขายตามสภาพนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ จากเจ้าของเดิมนะครับ ครับ ไม่ได้ คันนี้เพิ่งมาถึงแล้วก็ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับ คือให้เห็นสภาพเดิมๆเลยนะครับ ครับสีโดยรวมก็ถือว่าใช้ได้นะครับ รถทุกคันนะครับ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับผม ครับ ทีนี้ มาดู ทีละจุดนะครับ ภาษีนะครับ สิงหาหกหกนะครับ มาดูภายในนะครับ ภายในยังดูดีนะครับ ข้างหลังตีตู้มานะครับ ครับ ตีตู้มา ดูเม็ดอาร์คนะครับ เม็ดอาร์คประตูนะครับ ข้างคนขับนะเดิมนะครับ ยาง ยางถือว่า น่าจะหมดสภาพแล้วนะครับผมแต่ดอกยังมีอยู่ครับ แต่ว่าปียางอาจจะลึกนะครับ ครับ ก็ถ้าซื้อไปก็แนะนำให้เปลี่ยนนะครับ นี่เรารายงานสภาพจริงนะครับ ครับ ข้างหลังนะครับ รถก็มีการสาดสีมารอบคันแล้วนะครับผมแต่ไม่มี การชนหนักนะครับ อาจจะ ไม่มีนะครับ มีเม็ดอาร์คตรงตัวเดิมๆนะครับเดิมๆนะครับ รถปี สองพันเจ็ด นะครับ เป็นเครื่องของมาเร็วแล้วนะครับคันนี้ ครับ ยางดอกยังมีนะครับ แต่ว่าปีน่าจะเสื่อมนะครับ ปีสิบห้านะครับ ครับ ครับดูข้างในนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ ฝั่งประตู ครับ เดี๋ยว มาดูเครื่องนะครับ มาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นนะครับ อ่าครับ แอร์เย็นนะครับคันนี้ มาดูครับ อ่าดูน็อตนะฮะ ต่างๆก็เดิมดีอยู่นะครับผม เดิมดีอยู่นะครับ กระจก อ่าปกตินะครับ อ่าปกตินะครับทั้งสองบานนะครับกระจก ครับ กระจกข้างเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับทำงานไหม อ่ายังใช้ได้อยู่นะครับ ปรับทำงานอยู่นะครับครับ ดูนะครับ ดูห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องก็ถือว่าเดิมนะครับยังไม่ถอดนะครับ ครับแต่ก็จะมีคราบน้ำมันนะครับตรง ยางรองฝาครอบวาล์วนะครับอันนี้คือสภาพเดิมๆแต่ก็เจ้าของเดิมนะครับคือยังไม่ได้มาดัดแปลงคืออยากให้เห็นสภาพเดิมๆก่อนนะครับผม ครับ เครื่องก็ยังเสียงเพราะอยู่นะครับเครื่อง ยังเสียงแน่นอยู่นะครับ น็อต น็อตถอดนะครับผมน็อตฝากระโปรงถอดแต่ว่าน่าจะเกิดจากการถอดทำสีรอบคันนะครับเนี่ยดูเดิมหมดนะครับตรงนี้ ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวดึงแส้วัดนะครับ ปกตินะครับไม่มีควันไหลขึ้นมานะครับเครื่องยนต์ปกตินะครับครับ อ่า ครับท่านที่มองหารถไว้ใช้งานนะครับคันนี้ผมขายแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมอ่าราคาก็มาดูรถถูกใจก็คุยกันได้ครับผมครับผมวันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ